เทก่อน
โอ้ยโอ้โห
เท
เทไปอ่ะ
น้ำอะไร ไอเด็กเคี้ยเนี่ยน้ำอะไร
น้ำ แล้วยิ้มสะแป้นเลยนะ อะไรเนี่ย
เรียกว่าเป็นการเปิดประสบการณ์หรือที่จะพูดในมุมมองของเราก็คือเป็นการหาเหาใส่หัวหาเรื่องใส่ตัวนำความทุกข์ร้อนมาสู่ตนเอง
อีกแล้ว ครับ
กลับมากับบรรยากาศถ่ายทำที่บ้านอีกแล้ววันนี้เนี่ยเรียกว่าเราเพิ่งกลับมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตจีนอย่าคิดว่ากูเดินทางไปจีนนะกูไม่ได้ลงทุนขนาดนั้นนะฮะแต่ว่ามันมีซุปเปอร์มาร์เก็ตแบบรวบรวมสินค้าจีนเอาไว้
คือจะขายแค่ของจีนอย่างเดียวเลยข้างในนั้น
ใช่เขาเรียกว่าเป็น super market ของจีนครับผมเพื่อนผมส่งมาให้ทาง inbox เลยบอกว่าอยู่ใกล้ๆคอนโดมันนะครับผมตรงสถานทูตเกาหลีทุกคนแถวๆย่านลาดพร้าวไป
อ๋อ
search ดูฮะหาข้อมูล
เป็นไงพี่
หมิงขั้วโลกทำไปแล้ว
อ๋อ
มันมีอีกที่หนึ่งคืออยู่ตรงเยาวราช
ครับผม
นะครับผมอยู่ตรงสี่แยกเลยนะ
เฉลิมบุรี
นั่นแหละช่างมันไว้ตรงนั้น
ได้
แต่อยู่ขอให้รับทราบเอาไว้ว่าอยู่เยาวราชแค่นั้นเป็นพอ
ครับ ครับผม
นะครับผมซึ่งคอนเทนต์ที่ผมจะทำในวันนี้ครับ
ครับพี่
โควิดกูก็กลัวแล้ว
ใช่พี่
อันนี้อยากกลัวเบาหวานเพิ่ม
เอาอีกแล้ว
นี่ฮะ
น้ำหวานมาเต็มฮะ
มีกี่อย่างกูกวาดเรียบ เรามีไปถ่ายคลิปก๋วยเตี๋ยวฉงชิ่งแล้วมันเอิญเขามีไอ้เครื่องดื่มจากจีนเนี่ยขายอยู่2อย่างเฮ้ยแม่งอร่อยทั้งคู่อ่ะเฮ้ยเลยรู้สึกแบบเปิดมุมมองเลยว่าเฮ้ยเหี้ยน้ำจีนแม่งอร่อยว่ะ
ชิง ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นฮะวันนี้ครับผมเผื่อว่าคุณเกิดไปเดินอยู่แถวแถวสถานทูตเกาหลีซึ่งก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องเหี้ยอะไรกับจีนเลย หรือว่าคุณไปเดินโตเต๋อยู่เยาวราชแล้วคุณดันเจอแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตจีนสายตาสบไปปุ๊บไม่รู้จะหยิบอันไหนมีหลากหลายเต็มไปหมดอ่านก็อ่านไม่ออกดูรูปก็ไม่รู้เรื่องอยู่ไหนวะไอเด็กจีนนั่นอยู่ไหน
เยาวราช
น้ำอะไร ไอเด็กเหี้ยเนี่ยน้ำอะไร
น้ำ แล้วยิ้มสะแป้นเลยนะ
ผมจะเป็นหนูทดลองให้พวกคุณเราจะมาลองชิมน้ำทุกอย่างว่าแต่ละอย่างมันคืออะไรรสชาติเป็นยังไงแล้วก็อันไหนอร่อย
อ่า
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปกันไวๆหน่อยเพราะว่าวันนี้ฮะนี่ให้ดูใบเสร็จเลย
ได้เลย โอ้โห list มายาวเหยียด
โอ้โหยาวเหยียดแล้วประเด็นคือภาษาจีนทั้งนั้นคือภาษาจีนอะถ้าหลุดจากจันเจ้าหวังเฉาหมาฮั่นแล้วก็ซาลาเปาอะกูไม่รู้เรื่องอะไรแล้ว
อ๋อรู้จัก
เทก่อน
โอ้ยโอ้โห
เท
เทไปอ่ะ
อันนี้เขาบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ขายดีมาก
อ๋อ
มันคืออะไรอันนี้
นมเด็กสิ
นมเด็ก
ครับผม
เป็นนมกระป๋องแดงที่มีตาเด็กยิ้มอยู่ข้างหน้า
ยิ้มอย่างมีความสุข
เขาบอกว่าเป็นนมของจีนเจ้าของร้านบอกไม่กินไม่ได้ถ้าคุณได้กินเนี่ยคือดีเลยแหละ
ใช่ ใช่ ของมันต้องมีเลยตัวนี้
สดแห้งเลยไหม
โอ้ยใจเย็น
นี่ครับน้ำออกมามันก็จะเป็นสีแบบนี้
อืมครับผม
เหมือนคุณเอานมข้นไปละลายในนมอ่ะกระป๋องกี่บาทวะน่าจะ18หรือเปล่า
ใช่ใช่ 45 บาท
45 บาทเลยเหรอแต่ว่าถามว่าอร่อยไหมก็คืออร่อยอ่ะคนชอบกินนมข้นเงี้ยแล้วเด็กๆเราโตมากับปาดนมข้นกินอยู่แล้ว
ใช่พี่ ใช่ใช่อร่อยเลย ใช่ใช่
อันนี้กินได้ไปหาซื้อครับผมอันนี้เขาบอกว่าโอ้โหอันนี้ก็ไม่หยิบไม่ได้
ใช่พี่
คือถ้าได้กินเลยคือดีเลยแหละอันนี้มันคือน้ำกะทิครับผมซึ่งที่จีนอ่ะมีทำเป็นเครื่องดื่ม
อ๋อ
แต่ว่าพอมาไทยเนี่ยเจออร่อยดีเจอชาวเกาะ
ชาวเกาะ <laughs> ยกซด
ยกซดเข้าไปมันกินได้จริงๆหรือเปล่า ไม่ใช่เขาเอาไว้ไปทำแกงเขียวหวานอะไรอย่างนี้เปล่าวะ
อันนี้
สีออกเหมือนนมเลยขาวขาวขาวจั่วเลยนะครับดม
ครับผม
มีความมันมีความหอมมัน
เออใช่ใช่
คนละแบบกับกะทิชาวเกาะเลยนะฮะ
ใช่พี่
ถ้ากะทิชาวเกาะเนี่ยคุณกินเข้าไปเนี่ยข้นคลักหวานนิดๆออกมันๆหอมๆกลิ่นเหมือนกินกะทิเลยแหละเพราะฉะนั้นใครเรียกว่าคิดถึงหมอความดัน
วันนี้นี่ ครับ ครับผม
หมอคอเลสเตอรอลนะครับผมไปหากินดูน้ำกะทิครับผม
ฮะ ครับผม
อันต่อไปฮะเรามากันที่อันนี้เลยที่หน้าตาเป็นอย่างนี้ฮะกล่องสีเขียวซึ่งอันนี้ผมอาจจะเคยกินมาแล้วเขาบอกว่ามันคือน้ำฟักแต่ไอ้นัทยังไม่ได้กินฮะ
ครับผม ใช่ใช่
วันนี้เราก็ไม่พลาดที่จะหยิบมาให้มันได้ลองชิมกันมาตัดให้ดูเลย
ครับผม
มีน้ำเยิ้มๆออกมาแล้ว
นี่
โอ้กินใช่แล้วใช่แล้วน้ำฟักสีออกแบบนี้ครับผมมีความขุ่นๆหน่อยๆขุ่นๆเพราะว่าผสมกับไอ้กะทิหรือเปล่าก็ไม่รู้
<laughs> จะฟังเลย หวานเลย นม <laughs> ฮะ
นะครับผมแต่ว่าสีประมาณนี้นะครับผมลองชิมเลยดีกว่า
ใช่
หอมแบบไม่รู้ว่ากลิ่นอะไรอ่ะ
ใช่พี่
มันเป็นกลิ่นที่แบบหอมเป็นเอกลักษณ์มากแล้วก็บรรยายไม่ถูกน้ำฟักอร่อยเว้ยของจีน
อืม อร่อย อร่อยอร่อย
เราไปกันไวๆอย่างที่บอกว่าต้องไปกันไวๆมันคือหวังเหล่าจี้
อ่า อันนี้กินไปแล้วตอนนู้น ใช่
หวังเหล่าจี้เขาบอกว่ามันเป็นชาของจีน
ครับผมเหมือนพวกเย็นๆอะไรพวกนี้ป่ะ
เย็นๆอิชิตันเย็นๆน่ะ
ฮะฮะ ครับผมครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยผมหยิบยกมาให้ด้วยกันถึง3แบรนด์อันนี้เขาบอกว่าดังสุดคืออันนี้
อ๋อนี่ดังสุด
กระป๋องแดงหวังเหล่าจี้ที่เราชิมกันที่ร้านฉงชิ่ง
ครับผม
หุ้นส่วนแตกคอฮะทะเลาะออกมาเปิดบริษัทนี้ออกมาตีตลาดคู่กันเลยแต่เป็นน้ำจับเลี้ยงเหมือนกันนะสองอันนี้ไอตัวนี้เห็นสองตัวนี้ทะเลาะกันไม่ยอมเปิดอีกหนึ่งแบรนด์
ครับ อ่า เป็นกล่อง
นี่เทออกมาก็สีแบบเย็นๆสีแบบเย็นๆ กินเข้าไปแล้วรู้สึกเย็นๆสดชื่นรสชาติมันจะเย็นๆเป็นกลิ่นสมุนไพรที่ให้ความเย็นๆเหมือนกินเรากินเก๊กฮวย
ใช่ครับผมคู่แข่ง
แบรนด์คู่แข่ง
ฮะ
จี้เหว่าวหลัง
<laughs> วันนี้พี่ตั้งไงอยู่เนี่ย
สีเหมือนกันไม่มีผิดเพี้ยน กลิ่นของไอตัวจับเลี้ยงอ่ะผมไม่รู้ว่ามันใช้ดอกอะไรไปชงนะพวกนี้ของจีนอ่ะ
ครับผม
มันชอบใช้พวกดอกเว้ยเป็นดอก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 อะไรเงี้ยไปอบแห้ง
อ๋อ ครับผม
นะผมอันนี้กลิ่นค่อนข้างแรงกว่าแล้วก็อีกหนึ่งแบรนด์ โอ้อันนี้สีใส
ซีออนใช่พี่
สีเหมือนเยี่ยวกินน้ำเยอะอ่ะ ขอลองดูของจับเลี้ยงแบรนด์ที่3ดูนะผมไปฮะ
ได้พี่
จืดๆแล้วก็กลิ่นแปลกครับผมอันนี้ไม่อร่อยมากันที่อันนี้ฮะเรียกว่าตัวกราฟิกเนี่ยคล้ายๆนมโรงเรียน
เอ้ยมันเป็นยี่ห้อเหมือนเดียวกันเลยนะพี่เนี่ย
เอาแล้วคุณคาดหวังรสชาติได้เลย นะผมเราลองมาลองชิมกันว่าเก๊กฮวยจริงๆเนี่ยที่คนจีนเขากินเนี่ย
ได้ รสชาติเป็นไงครับ
รสชาติเป็นยังไง เชียส
พี่ว่าถือว่าโอเคไหม
ไม่โอเคครับผม
<laughs>
มันอาจจะอร่อยสำหรับหลายๆคนนะอันนี้คือลิ้นผมตัดสินกัน2คนนะครับแล้วผมแต่ว่าอันนี้กินยากไอ้2กระป๋องนั้นง่ายกว่า
ใช่บางคนอาจจะถูกปาก ใช่พี่ ใช่พี่
ต่อไปเป็นอะไรดี
นี่ไงพี่ยังเหลืออยู่เลยเนี่ย
โอ้โห
แบรนด์เดิม
หน้าตา
ฮะ
ดูพอจะเดาได้ว่ามันน่าจะคือเฉาก๊วย
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราลองมาตัดกันดูว่าข้างในเนี่ยจะเป็นไงต้องเขย่าก่อนป่าวะโอ้แต่แน่นตึ๊บเลยนะ
<laughs>
เฉาก๊วยเพียวเลยฮะ
จริงเหรอ
ซึ่งเป็นเฉาก๊วยทั้งดุ้นน่ะ เฮ้ยอร่อย
ใช่พี่
หวานอันนี้คือลักษณะแบบเป็นวุ้นเลยแต่ว่ามันมีความหวานมีความหอมอยู่ในตัว
ครับผม หวานใช่พี่
เอา
ถูก หนีซะแล้ว
แค่เฉาก๊วยอันเดียวเนี่ยเลอะทั้งโต๊ะเลอะเทอะเต็มไปหมดตัวนี้คือน้ำว่านหางจระเข้นะครับผมมาด้วยกราฟิกเหมือนเดิมข้างกล่องจริงๆเขาก็มีพวกข้อมูลโภชนาการเหมือนบ้านเราเลยนะ
เหรอ ทำไมไม่อ่านอ่ะพี่
อ่านไม่ออกเลย
สีเป็นนม อืม
เดี๋ยวนะฮะคุณทำไมสีออกมาแบบนี้
นั่นเดี๋ยวกลิ่นเปรี้ยว
นมเปรี้ยวเป็นกลิ่นแบบนมเปรี้ยวว่านหางจระเข้ครับทุกคนนะผมลองชิมเลย
ใช่พี่ ครับผม
นมเปรี้ยวอร่อยแล้วประเด็นคือมันมีใส่เนื้อว่านหางจระเข้มาด้วยกินเย็นๆน่าจะอร่อยเนาะนะผมมากันที่กล่องต่อไปครับเป็นน้ำอ้อยฮะ
ครับผม
เป็นน้ำอ้อยบรรจุกล่องของไทยไม่มีเนาะนะผมแต่ที่จีนเนี่ยเขาทำมาเป็นแบบนี้เลยบรรจุภัณฑ์เป็นกล่องเลยเป็นน้ำอ้อยฮะแล้วก็พยายามตัดให้เล็กลงทีละนิดทีละนิด
<laughs> มันจะได้ค่อยๆเข้า
หวานเปรี้ยวๆ
ครับผม
ความหอมเนี่ยไม่สู้บ้านเราไม่อร่อย
ไม่อร่อย
เหลือกระป๋องที่2กระป๋อง
ครับผม
นะผมเดี๋ยวผมไปกระป๋องนี้ก่อนเลยอันนี้มี story ผมถามเขาว่าคือน้ำอะไรเขาบอกว่าคือน้ำคนรวยเพราะว่ากระป๋องละ40
อ๋อน้ำเปล่า
บาท
โอ้โห
นะผมแล้วก็มีสเกลเลข1 4 6 7 8อันนี้อาจจะเป็นสเกลความรวย <laughs> นะผมอ่ะลองแกะเลย
ครับผม
กลิ่นตุตุนี่ข้างหลังฮะ
ฮะ
มันจะมีเขียนค่า pH ไว้น่าจะเป็นพวกน้ำด่างอะน้ำด่างเหมือนพวกน้ำที่เรากินพวกน้ำวิตามิน
อืม
น้ำยันฮีอะไรอย่างเงี้ยที่คนไทยช่วงนี้ฮิตกินกันนะ
ครับผม
เชื่อไหมกูเอาน้ำกรองบ้านกูเทใส่ก็เราไม่ออก
ใช่แล้วนะ
<laughs> มาครับผมต่อไปอันนี้คือคนรวยเพราะเรากินอันนั้นปุ๊บเรารวยแล้ว
อ๋อรวยแล้วรวยแล้วรวยระดับหนึ่งแล้ว
นะครับผม อันนี้มันคือน้ำแห้วครับผม
ครับผม
น้ำแห้วบ้านเราก็ไม่มีไม่เคยกินน้ำแห้วมาก่อนในชีวิตไม่เคยได้ยินด้วย
นั่นเดี๋ยว
แล้วไม่เคยคิดจะกินด้วย นะผมลองชิมดูน้ำแห้วฮะ ไอ้เนื้อข้างในคือเนื้อแห้วเว้ยทุกคนกินเข้าไปเนี่ยได้เคี้ยวกรึบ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 หน่อย
ใช่
หวานแบบอ่อนๆกูว่าเราพักเจาะน้ำตาลกันก่อนไหม
ตรวจน้ำตาลในเลือดก่อน <laughs> ขึ้นสูงไหม
<laughs> พูดถึงน้ำตาลที่เรามากันที่อันนี้เลย
อ่า
หน้าตาเป็นแบบนี้ฮะน้ำกูโคส
ครับผม
เรียกว่าอันนี้คือชัดเจนเลยในเรื่องของเบาหวานแต่มันมีฟองนะมันไม่แสดงว่ามันไม่ใช่น้ำเปล่าธรรมดานะ
ใช่
บางทีแบบคนแบบหมดเรี่ยวหมดแรงเงี้ยต้องการน้ำร่างกายต้องการน้ำตาลซัดอันนี้ไปขวดหนึ่ง
ตัดขา
แล้วผมรสชาติแบบน้ำพีชจางๆ
ครับผม
มีกลิ่นเฟื่อนหน่อยๆแต่มันไม่ได้หวานถึงขนาดที่เราคาดหวังไว้นะแต่ว่ามันเหมือนน้ำที่ infuse กลิ่นพีชเข้าไปจางๆแล้วก็มีความหวานนิดๆ
ใช่มันโดนกลิ่นกบ ใช่พี่
นะผมก็อร่อยดีตัวนี้สองตัวนี้คือนมมึงชอบอันไหนกว่า
ครับ สีแดงก่อนก็ได้พี่
มึงไม่รอดหรอกมึงก็ต้องกินทั้งคู่อยู่ดี นะผมแล้วตัวนี้ผมเคยรีวิวแล้วที่จีน
จริงเหรอพี่
ถ้าผมจำข้อมูลไม่ผิดมันคือจากถั่วลิสง มันหอมหอมหอมถั่ว หอมแบบเรากิน peanut butter แต่ตัวน้ำใสๆบางๆกินเข้าไปกินง่ายดื่มง่ายตัวนี้ชอบไหม
ใช่พี่ ครับชอบ ชอบเลย
เฮ้ยผมก็ชอบต่อเนื่องกันด้วยตัวนี้เลยตัวนี้เขาบอกเป็นชาชีสแล้วก็มีใบชาเนี่ยมีรูปใบชาแบบเนี้ยนะครับผมอันนี้ชาชีสสีเหมือนชานมชานมแบบชานมไต้หวันชานมเย็น
ครับผม
รสชาติแบบงงๆอ่ะแบบไอ้เหี้ยจะชาก็ไม่พาจะชีสก็ไม่ชีสค่อนข้างที่จะไปทางกินได้เราใช้เลี่ยงคำว่ากินได้
ครับพี่
มากันที่อันดับต่อไปอันนี้เขาบอกว่าเป็นชาอู่หลงแต่ว่าเป็นรส
อ๋อนี่ได้ยินอยู่
grapefruit ซึ่งวางคู่กันก็จะมีเป็น foodpanda แล้วก็เก็ต
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแกฟูดเลยพี่
เก็บฟูด
อ๋อเกตฟูด
เขาเรียกว่าเกล็บฟูด โอ้ กลิ่นเปรี้ยวๆมันเป็นผลไม้ที่อยู่ในตระกูลของพวกซีตัสอ่ะ
ใช่กินเปรี้ยว
ถามว่ารสชาติแกร็บฟู้ดเป็นไงบอกไม่ถูกมันมีความหวานหวานเปรี้ยวๆหน่อยๆแต่ว่าตัวนี้อร่อยเลยเป็นชาอูหลงกินเข้าไปเนี่ยรู้สึกว่าสดชื่นหอมๆนะครับผมแล้วก็มีความหวานอ่อนๆเปรี้ยวๆอ่อนๆเพราะฉะนั้นใครที่ชอบเรียกว่าชอบสั่งอาหารเดลิเวอรี่อ่ะ
ๆเปรี้ยวครับผมใช่ โอ้
ตัวนี้เลย
<laughs> แกฟูด
แกร็บฟู้ดครับผมมากันที่อันนี้ฮะ
ครับผม
อันนี้คือชาเหมือนกันสัญลักษณ์เป็นรูปม้าไม่รู้ว่าเป็นน้ำท่อมหรือเปล่าแบบกินแล้วคึกไง
อ๋อ
มันมีชาขาวเคยเห็น
ครับผม
ชาแดงชาเขียวชาอูหลงของจีนเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องชาอยู่แล้วมีชาหลากหลายนะครับ
ไม่นอนอ่ะคืนเนี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยอิ่มเหมือนกันนะเนี่ย ชักน้อย
อิ่มแล้วแหละ
เอามาลองชิมฮะไปฮะ
ครับพี่
ตัวนี้แพงด้วยนะขวดหนึ่ง50 บาทนะครับไอ้ชาม้าเนี่ยแต่ถามว่าอร่อยไหมคนกินชาน่าจะชอบเลยแหละคือกินชาชัดเจนไม่หวานไม่มีน้ำตาลนะตัวนี้นะไม่ได้ใส่น้ำตาลนะครับแล้วก็มีความขมๆหน่อยเหมือนแบบชาที่ถูกคั่วมาไม่ไหม้อ่ะก็อร่อยดีคนชอบกินชาลองดูนะตัวนี้นะชาม้าถัดมาอีกตัวหนึ่งตัวนี้คือชาอูหลงครับทุกคนครับ
ใช่ครับ ครับพี่
นะผมเป็นขวดสีเทาๆแบบนี้สีเป็นเทิงเข้มมาก
ใช่เหมือนโค้กอะไรมันเลย
ไม่ได้หวานเหมือนพวกโออิชิบ้านเรานะ
ใช่ใช่
อันนี้หวานบางมากเลยนะบางแบบบางจัดเลยอะตัวนี้กินง่ายกว่าลื่นๆกว่าแต่ตัวเนี้ยกินชัดกว่ากินชาแบบคนชอบกินชานะ
ใช่หวานนิด น่าจะชอบตัวนี้ผมว่า
ตัวนี้ฮะชัดเจนเลยคือน้ำผักครับผมนะผมตามรูปเนี่ยมันจะมีแครอท
น้ำแครอท ฮะ
มะเขือเทศหญ้า
หญ้า
กูเป็นควายเหรอเนี่ยผักถึง12ชนิด
จริงไหมเนี่ย
ไม่แย่รสชาติพอได้เปรี้ยวๆหวานๆนะผมถามว่ารสชาติอร่อยไหมยูนี้บ้านเรากินง่ายกว่า
ได้เลย ปวดฉี่
อะไรนะ
ปวดฉี่ พักโฆษณาสักครู่อะ ต่อ
ตอนนี้เหลืออีก5ขวดครับผม
ครับผม
เราเอาอันแย่ก่อนไหมที่คิดว่ามันแย่
ใช่มันจะ
อันนี้คือน้ำงา ตัวนี้คือน้ำงาดำฮะทุกคนโอ้โหดำปิดจริงๆนะ
นั่นดิ
ราคา50 บาทตัวนี้แล้วก็ในหมวดหมู่มันเนี่ยมันจะมีพวกน้ำถั่วเขียวน้ำถั่วแดงน้ำข้าวโพด เหมือนขนม
ใช่มันเหมือนขนมน้ำขนมอะไรเงี้ย
มันมีความข้นๆเหนียวๆด้วยลักษณะเหมือนเรากินพวกขนมหวานของไทยอ่ะใครชอบกินงาดำก็ลองไปดูได้นะครับผมขวดเป็นแบบนี้ตบกันด้วยตัวนี้ครับผม
ใช่ ฮะ
สีแดงมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
เราห่างหายจากสีแดงมานานแล้ว
ใช่ฮะน้ำอะไร
ตัวนี้มันคือน้ำบ๊วยครับผมอันนี้มาลองชิมน้ำบ๊วยกันนะครับทุกคนน้ำบ๊วยผมจริงๆผมเป็นคนชอบกินน้ำบ๊วยนะ
ฮะ เป็นไงพี่ชอบไหม
ไม่อร่อยอะ
ใช่
รสชาติเปรี้ยวหวานแหละมีกลิ่นบ๊วยแหละแต่มันบ๊วยแบบบ๊วยอะ
ใช่อะ ใช่
บ๊วยแบบบ๊วยจีนเลยอะตามคำบอกเล่าของเจ้าของร้าน ตัวนี้คือน้ำสาลี่ครับทุกคนครับบริษัทเป๊ปซี่
ใช่น่าจะได้อยู่
สีเหลืองอ่อนๆครับอันนี้เหมือนแบบรีวิวช่วงท้ายแล้วไง
ใช่
กินน้ำมาเยอะ ก็จะเป็น
<laughs> ก็จะประมาณนี้แหละตะเกีย
อร่อย
อร่อยไหมเป๊ปซี่ไม่ทำให้ผิดหวัง
มันเป็นน้ำผลไม้ที่ในไทยไม่มีนะของน้ำผลไม้หลักๆมีน้ำส้มน้ำองุ่นน้ำสตรอเบอรี่ที่คนไทยฮิตนะแต่ตัวเนี้ยไม่เคยเห็นคนไทยทำเฮ้ยรสชาติอร่อยอร่อยมาก
ผมว่าคนน่าจะกิน ใช่พี่
เหลือ2ตัวสุดท้ายครับผม
ครับผม
ทางด้านซ้ายตรงนี้สีอ่อนๆเหมือนเยี่ยวกินน้ำเยอะอีกแล้ว
ใช่ใช่
ตัวนี้เป็นเก๊กฮวยขาวซึ่งผมอยากรู้ว่ารสชาติมันแตกต่างกันยังไงไอ้ขาวกับเหลืองเนี่ย
ครับ
บรรจุภัณฑ์ทำมาดี
อืม
ทำมาดีมากตรงนี้สามารถเป็นแก้วได้
อ๋อ
นะครับผมนี่ คุณเห็นภาษาไทยตรงนี้ไหม เอาไทยแล้วก็ข้างหลังเนี่ยตัวเนี้ยมีสัญลักษณ์1ยอดขายทั้งปี1ขวด <laughs> ซึ่งผมว่าน่าจะราคาประมาณ40 บาทหรือเปล่าตัวนี้เป็นเก๊กฮวยขาว
ครับผมตาเอาไทย
ตาเอาไทย ไป
ขาหนึ่ง
รสชาติคล้ายๆกันครับผมตัวเก๊กฮวยขาวคล้ายๆตัวไอ้หวังเหล่าจี้เลยตัวนี้อร่อย
ครับผม ฮะ ฮะ
หาซื้อกินได้มาถึงตัวสุดท้ายครับทุกคนครับ
เอาไทยเลย
จากบริษัทเอาไทยเช่นเคยตัวนี้คือน้ำหล่อฮังก้วยหล่อฮังก้วยก็มันอยู่ในตระกูลของพวกจับเลี้ยงพวกอาเก๊กฮวยอะไรเงี้ยตัวนี้เป็นตัวสุดท้าย
ครับพี่
นะครับผมที่เราเอามารีวิวกันกับเครื่องดื่มทั้งหมด25ชนิด25แบบนะผมบางแบบอาจจะปนๆกันนะเพราะว่าผมอยากเอามารีวิวให้ดูว่าเฮ้ยตัวไหนแม่งอร่อยกว่ากันบางตัวเราไม่ได้กวาด
เขาเอามาให้
ก็มี อยู่ในตะกร้า
ครับผม
มาแบบงงๆ
ใช่ใช่
นะครับผมมาปิดท้ายไปด้วยกันฮะ
ครับผม จะได้ปิดสวย
มา ตัวนี้สีค่อนข้างเข้มซึ่งผมก็บอกไม่ถูกว่ามันแตกต่างจากเก๊กฮวยยังไงเพราะฉะนั้นเรามาลองชิมแล้วก็รีวิวไปพร้อมกันฮะ
ๆได้เลย
ไปฮะ ก็เหมือนจับเลี้ยง กับหล่อฮังกล้วยคืออันเดียวกันป่ะฮะทุกคน แต่ว่าเจ้าของร้านเราบอกว่ามันคือน้ำหล่อฮังกล้วยมันน่าจะผสมผสมกันนะเนี่ยเก๊กฮวยดอกสีอย่างเงี้ยสีเหลืองเนี่ยนะสีขาวอันนี้คือเก๊กฮวยขาวรูปนี้เนี่ยให้ผมเดาก็น่าจะเป็นหล่อฮังกล้วยรสชาติเหมือนจับเลี้ยงฮะเหมือนเครื่องดื่มเย็นๆอ่ะของบ้านเราอ่ะ
อ๋อ ครับผม อ๋อ
นี่ครับทั้งหมดที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้คือสิ่งที่เราคิดว่ามันอร่อย
แคปภาพตรงนี้ไว้เลย
แคปตรงนี้ไว้ใส่โทรศัพท์คุณไว้
ครับผม
นี่ตัวนี้ไอ้เหี้ยนี่ต้องมาอันดับแรกเลยนมโรงเรียนเนี่ยตามนี่เลยเสือกเพื่อนชาวบ้านเขาทะเลาะกันอยู่สองคนน้ำอ้อยครับผมใช่
เออ อันนี้
ผมจัดโซนเนี่ย6อันดับตรงนี้
แคปไว้อีกรอบ
<laughs> ผมว่าไม่เข้าตาไม่เข้าปากไม่เข้าลิ้นชิมดูแล้วรู้สึกแปลกๆตัวเนี้ยแปลก
ฮะแปลกใช่ตัวนี้ผมว่าโอเคอยู่มากสำหรับผมนะ
แต่ texture ผมรู้สึกมันไม่ใช่เครื่องดื่มอะรู้สึกมันเป็นขนมมากกว่า
ใช่มันเป็นขนมโอป้า
อันนี้ค่อนข้างที่จะเลยแปลกไปเยอะ
ใช่
อยู่ในโซนของเฮียตัวเนี้ยคือให้ด้วยความหมั่นไส้ล้วนๆอันนี้เบอร์หนึ่งอันนี้แยกออกมาทำเองไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลยฮะ
อัน มาขวางเราไม่อร่อยด้วย
อยากมีบทบาท
ใช่ฮะ
มาขวางเขาแล้วเสือกไม่อร่อยก็เลยจัดอยู่ในโซนไม่อร่อยอันนี้อย่างที่ผมพูดไปผมยังยืนยันคำเดิมสำหรับคนที่กินของอร่อยจนเบื่อแล้ว <laughs> อยากชิมของไม่อร่อยกล่องเหลืองๆแบบนี้
ครับผม
นะผมส่วนนอกนั้นตรงนู้น
อันนี้คือกินก็ได้ไม่กินก็ได้
เรียกว่าวันนี้เราหยิบยกเครื่องดื่มจากจีน
ครับผม
มาลองรีวิวให้ดูกันมีหลายๆอย่างที่อร่อยแล้วก็มีหลายๆอย่างที่รู้สึกแปลกๆใครที่แบบอยากต้องการหาซื้อมันมี Super Market ของจีนอยู่ฮะขายอยู่ที่ไทยนะครับไม่ใช่คุณฟังถึงตรงนี้ปุ๊บปิดคลิปโผล่ที่สุวรรณภูมิแล้วฟังให้จบก่อนนะที่หนึ่งเลยที่ผมรู้เนี่ยคืออยู่ตรงสถานทูตเกาหลีตรงแถวๆลาดพร้าวแล้วก็อีกหนึ่งร้าน
สถานทูตเกาหลี ครับพี่
ที่เราไปซื้อกันในวันนี้เป็นร้านแบบคล้ายๆสไตล์ร้านขายของชำของเยอะ
ร้านนะ ใช่ครับของเยอะ
แต่เป็นของที่เป็นของจีนทั้งหมดเพราะฉะนั้นวันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะผมฝากกดติดตามไว้ด้วย
ครับพี่
นะผมสำหรับช่วงนี้เนี่ยอาจจะทำอะไรอยู่ที่บ้านสักพักใหญ่ๆถ้าสมมุติออกไปข้างนอกได้ก็เดี๋ยวจะพยายามดูนะถ้ามันปลอดภัยก็เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูเรียกว่าปลอดภัยต่
เวิร์ก from home ไทย สังคม
อกูนี่แหละ ลากันไปก่อนครับทุกคนครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่ะเพิ่ม
โอ้พอแล้วพี่ฉี่อีกรอบกัน